อืม สวัสดีค่ะ
Hitto, kato. Tässä lukee Halonen.
No niin joo.
Niin, mutta se äijä niin kuin oli tietävinään, että Halonen lähtee pois siitä.
อืม มาทำอาหารเย็นกัน เนี่ยค่ะ วันนี้มีเมนูอ่า ที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ บอกไว้ก่อนคลิปคลิปก่อนหน้านี้ เนี่ยค่ะ อันนี้มันคือ อ่า vihreä simpukka มันจะเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ เนี่ย อืม เดี๋ยวนะ วันนี้เราจะทำเอ่อ ก่อนอื่นเลย โชว์เลยแล้วกันเนาะ บีทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วค่ะ อันนี้อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเรียบร้อยนี่เห็นไหม ก็เดี๋ยวมาเปิดเลย อันนี้เอาออกมาจากช่องแข็งนะคะ มาจากช่องแข็ง ซื้อมาเมื่อเช้าค่ะ เปิดเลย ในนี้เขาบอกว่าเอ่อ เข้าเอ่อตู้อบอะสองร้อยยี่สิบห้าค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเพราะพี่ใส่ไปสองร้อยเข้าตู้อบสองร้อยยี่สิบห้า ความร้อนนะคะสองร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ก็ประมาณสิบห้านาทีอะค่ะ เดี๋ยวมาดู มาดูกันเลย อันนี้ชอบมากเลยอะ เมนูนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ กินได้เฉพาะศุกร์เสาร์ เพราะว่า ในนี้มีกระเทียม กระเทียม โอเค เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้แบบ แบบนี้แบบนี้แบบนี้จะร่วงไหมนี่ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ตัวใหญ่มากเลยอะนะ เราก็มาเรียงลง เรียงลงไปเลย นี่จับตัวกันเป็นก้อนเลยนะ เรียงลงไปเลย อืม อันนี้มีติดมาสองอัน ดี เรียงลงไปเลย จะมีน้ำแข็งด้วยเห็นไหมแสดงว่ามันอยู่นาน อยู่ในช่องช่องแข็งอะ นาน นานมาก อันนี้เมนูนี้คือ ได้มาจาก เพื่อนค่ะ คนฟินเขาทำ ก็เลยเขาเอามาให้ชิม ก็เลย เออ เข้าท่าแฮะ ก็เลยมาลองทำดู คือมันอร่อยมากเลย นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เรียงเสร็จแล้วได้สองแถวค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมันมันยังเหลืออยู่นิดหน่อย เดี๋ยวบีจะวางไว้ข้างบน แต่ว่าอันนี้ขอใส่น้ำจิ้มก่อนนะ แล้วก็โรยน้ำจิ้มไปเลย ข้างบน เนี่ยค่ะ ใส่น้ำจิ้มไปเลย จะได้แซ่บๆ ใส่ไปเลยค่ะ อืม น้ำยายใหญ่ เดี๋ยวนะ อืม ใส่ไปเลย นี่ อืม น้ำลายสออ่ะ นะ อืม หอมมากเลยน้ำจิ้มอ่ะ แล้วหอยเป็นตัวใหญ่มากเลยอะ หน้าหนาวนะคะ ตัวใหญ่กว่านี้อีกอะ นี่เรียบร้อย แล้วก็ นะ แล้วก็ ข้างบนเลย แล้วก็วางไปเลย นี่ นี่ เยอะนิดนึง นี่ อีกตัวหนึ่งอะ ตรงนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็ใส่ไปอีกรอบ อันนี้สำหรับสองที่นะคะ ก็คือแบบ ข้าวเย็นไม่กินอะไรเงี้ย แต่ก็มีขนมปังค่ะ มีขนมปังนิดนึง อืม น้ำลายสอ น้ำลายสอ คือมันน่ากินมากเลยนะ นะ นี่เรียบร้อย แล้วหลังจากนี้ เดี๋ยวให้ดู นะคะ อืม กล้องอยู่ไหน กล้องอยู่นี่ มาดูกันเลย นี่ เห็นไหม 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 นี่ น่ากินใช่ไหม โอเค หลังจากนี้ เราก็มาใส่ อันนี้คือตัวสำคัญค่ะ คือไม่ใส่ไม่ได้ค่ะ อืม ก่อนอื่น Korppujauho ยูฮะ Korppujauho
Voiko pissiä ensin?
Ei. Nyt. On sulla tuolla pannun takana. เดี๋ยวนะคะ
Näihin voisi käyttää nimittäin tätä. Mulla, mulla on ruiskorppujauho.
On hyvää.
On, on. Siis tää on.
Mun laitoin tätä.
Niin on joo, mutta siis tää ruiskorppujauho on ihan. Joo, niin. Joo. Ei kyllä siis, ei se nyt korppuja, mä tuli vaan mieleen, että siis.
อันนี้ค่ะ อันนี้คือเกล็ดขนมปัง เราก็ใส่เกล็ดขนมปังลงไปก่อน เนี่ยค่ะ โรยไปเลย เกล็ดขนมปังโรยไปเลย แล้วคือมันจะได้กรอบๆอะค่ะ หอยก็สุกแล้วก็มันจะได้กรอบๆ นี่โรยไปเลย ตามชอบ ชอบมากโรยมาก ชอบน้อยโรยน้อย นะคะ แล้วก็อันนี้คือหัวใจสำคัญ ชีส ชีส นะคะ โรยไปเลย ใส่ไปเลย คือชอบใส่เยอะอ่ะ แล้วมันก็จะได้ยืดยืดเดี๋ยวนะ โรยไปเลย เมนูนี้ง่ายมากเลยอะ เหมาะสำหรับแบบเสาร์อาทิตย์นะคะ คือขี้เกียจทำกับข้าวแล้วก็เมนูนี้เลย อือหือ จัดเต็ม เต็ม คือ อื้อหือ ใส่ไปเลย ที่เหลือเราก็ชิมนิดหน่อย อร่อยค่ะ ใส่นิดนึงก็ได้ คือยังเหลือชีสอยู่เลยอ่ะ อืม แต่ชีสอันนี้เค็มหรือเปล่า อืมอืม หนึ่งจุดสองกรัม อ่า เกลือนะคะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ใส่ไปหมดเลยแล้วกันเนาะ เพราะถ้าเหลือมันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะ อันนี้คือสามีซื้อแบบถุงที่แบบเล็กที่สุดละ เท่าที่จะได้ ไหน อืม อร่อย โอเค เดี๋ยวก็ต้องรอเตาอบอีก แป๊บหนึ่ง แล้วหลังจากนี้วีก็จะใส่ เตาอบไป สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ ตอนมันเสร็จเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ตอน ตอนที่เสร็จละ
Takas.
Se yliopistossa. Se on semmoinen.
Kaunosekaisesti. Tässä
หลังจากที่รอ เอ่อ เอ้ย ขณะ ขณะ ขณะที่เรา เรายังรอหอยอยู่นะคะ เมื่อกี้ ตัดไอ้นี่เสร็จเรียบร้อย เนี่ยค่ะ ขนมปังเอาไว้กินกับหอย ข้างในมันก็จะเป็น อ่า
Pomo piilossa Suomi.
อะไรนะ
Keskiviikkoisin kahdeksalta.
บอลโกสเป
Nelonen.
กระเทียม กระเทียมค่ะอันเนี้ย น่ากิน ก็เดี๋ยวว่าจะเอาเข้าไมโครเวฟค่ะ สักหนึ่งนาที เอาไว้กินกับหอย หอยจะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
Tota, jokapäiväistä
<laughs> หอยเสร็จแล้ว
Katsomossa istuu ystäväsi Alejandro.
เดี๋ยวออกมาให้ดูนะคะ
Buenas tardes. La atención en nombre de un amigo.
เนี่ยค่ะ มัน น่ากินมากเลยใช่ไหม ร้อนมากเลยอะค่ะ
Encantado. Uh, que va bien.
เนี่ยค่ะ
Okei.
หอมเชีย
Katso miten Serrano perhe.
ฝรั่งรอกินค่ะ หิวข้าวมากเลย โอเค ถ้างั้นก็ขอตัวไป
Julia A.
กินข้าวเย็นก่อนนะคะ
tietenkin tutustumassa suhun ja ollaan voittamassa täällä myös miljoonaa euroa.
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิป หน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
Otetaan asiat tärkeysjärjestyksessä.
บ๊ายบาย
Käydään nopea säännöt läpi ja sitten sen jälkeen ruvetaan pelaamaan. Sulla on viisitoista kysymystä matkalla miljoonaan euroa.